เป็นที่โด่งดังในโซเชียลนะคะ เมื่อมีหนุ่มคนหนึ่งได้แปลภาษาเมียแบบเข้าใจง่าย หลังจากที่ศึกษาภาษาเมียมากว่า 8 ปี หนุ่มคนนี้เขาก็ได้โพสต์ใน Facebook บัญชีบัญชา เตรียมดมพันนะคะ โดยที่ได้ศึกษาข้อมูลว่าหลังจากที่ผมแต่งงานมา 8 ปี ผมได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเฝ้ามองและศึกษาเมีย วันนี้ผมเข้าใจภาษาเมียแล้วครับ ภาษาเมียแบบเข้าใจง่าย เรามาดูกันนะคะว่าภาษาเมียที่เข้าใจง่ายเป็นยังไง เช่น ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรเท่ากับเป็นแน่นอน ถ้าบอกว่าเข้าใจแล้ว แปลว่าไม่เข้าใจ ถ้าบอกว่าไม่ต้องโทรมานะ เท่ากับให้โทร ถ้าบอกว่าไม่เอาหรอกมันแพง แปลว่าเอาต้องซื้อให้ ถ้าให้เราช่วยเลือกสีเสื้อดำกับแดง ถ้าเราเลือกสีดำจะซื้อสีแดง ถ้าถามว่าอันนี้สวยไหม แปลว่าซื้อให้หน่อย ถ้าบอกว่ากินอะไรก็ได้ แปลว่าอะไรก็ได้ที่เมียอยากกิน ซึ่งเราต้องเลือกให้ถูกใจ ถ้าบอกว่าไม่ไปแล้วนะ เราต้องรีบแต่งตัวให้ไวเลย ถ้าบอกว่าแล้วแต่เธอ ถ้าแปลว่าแล้วแต่เมียนี่แหละ พอถึงวันสำคัญถามเมียอยากได้อะไร ถ้าเมียตอบว่าอะไรก็ได้ แค่เธอให้ก็ดีใจแล้ว เท่ากับกระเป๋ากุชชี่ และถ้ามาถามเราว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร แปลว่าเมียให้เพื่อนสืบมาหมดแล้ว เราเกมแน่นอน ให้รีบมอบตัว ยิ่งแถยิ่งหนัก หนุ่มคนนี้เขาก็อุตส่าห์ศึกษามาตั้ง 8 ปีนะคะ นับว่าเก่งมากจริงๆค่ะ ใครสนใจก็สามารถจะไป follow Facebook บัญชี หนุ่มคนนี้บัญชาเตรียมดมพันได้เลยจ้า